โอเคครับ เราจะไปซ่อมเครื่องข้างหน้าเลยนะครับ จุดนี้มีโอกาสเจอ hunter นะครับ ซึ่งพี่คิวพร้อมที่จะจุกอยู่นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมาส์เมาส์เมาส์นั่นไง ว้าว เจอลุกนะครับผม ลุค Death Note ครับผม น้องบินมาแต่ไกลจะน่ารักเชียว อีกตัวรู้สึกจะเป็นลีโอนะครับ รู้สึกนะครับ นั่นลุกมาแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บลุกครับลุก ลุก ยมทูตลุกครับผม ถ้ายมทูตลุกเราก็ต้องนั่งอะครับผม นั่นไง กระโดดเป็นกบเชียว ชุบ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  นั่นแก นี่เขาตีเราไม่โดนหรือเขาแกล้งเนี่ย นั่นไง โดดเป็นกบเลย ไปแล้ว ถ้าโดดผิดอย่างนี้พี่คิวไปสิครับผม จะเอ๋ ยมทูตลุกครับผม ปีนหน้าต่างหนียมทูตหน่อยแล้ว นะปีนต่อแล้วก็วน อ้าว ไม่ ไม่มาด้วย งง คือเขามาโชว์ skin ใช่ไหม ตีไม่โดนครับผม กลับกลับกลับ กลับกลับกลับ อุ้ย มีปิ๊บหรือเปล่า ไม่มีครับผม สวยครับ skin สวยชอบ มาแพงโนละทางนี้ทางนี้ ตีไม่โดนครับผม นี่ไง นี่ไง ตีไม่โดนครับผม ยมทูตลุกมาเองเลยครับตอนนี้ น้องเปลี่ยนไปไล่คนอื่นแล้วครับผม นั่นไง น้องโดนละ <laughs> น้องหมอ อุ้ยบอลโบ ไปครับผมไป อ้าวยุนลุกมาครับลุกมา ลุกมา ตีไม่โดนครับลุก ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตีไม่โดนครับต้องลุก ยมทูตลุกครับ บินมาแต่ไกลเชียว น้องเขาตีแบบตีบ่อยเกินนะครับผม อุ้ยนั่นกระโดดติด เฮ้ยเมาส์เมาส์พี่คิวเมาส์พี่คิว เปลี่ยนใจจากเราอีกแล้วครับผม ตีไม่โดนครับผม วิ่งเล่นกับยมทูต ลุคครับรอบนี้ อุ้ยเกือบไปโอ้ยเขาหลอกเรา ซื้อความเร็วหน่อยดีกว่า อืมชอบหลอกจังเลยน้องลุคเนี่ย ซื้อของครับซื้อของ น้องแม่มดสาวถูกจับนั่งเก้าอี้ไปแล้วครับ เดี๋ยวเราไปวิ่งเล่นกับน้องยมทูต ลุคก่อนครับน้องสนุกดี ยมทูต ลุคทางนี้เร็วทางนี้ทางนี้ แต่เราอยู่ใกล้น้องแม่มดสาวมากที่สุดนะครับฉะนั้นเราต้องเป็นคนช่วยน้องครับผม กี่วิเนี่ยสิบแปด เก้า โอเคครับน้องไปครับน้องไป รักษาตัวเองก่อนครับผมรักษาตัวเองก่อนเมาส์พี่คิวมีปัญหานิดหน่อยอ้าวกลายเป็นด้านโน้นล้มไปแล้ว รักษาตัวเองครับ รักษาตัวเองครับผม ด้านโน้นรักษาตัวเองอยู่เปิดประตูด้วยครับเดี๋ยวเราซื้อปืนก่อน สิบวิครับ เก้า สี่สามน้อง โอ เอ็ม จี เองครับผมสอง หนึ่ง ศูนย์ รักษาตรงนี้เลยมา รักษาตรงนี้เลยครับพี่คิวเนี่ย ห้ามช็อตครับห้ามช็อต น้องหมอล้มไปแล้วครับโอ้โดนลุกตี ป่ะหลบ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 เบิดหลบก่อนโดนไปหนึ่งทีครับ รักษาตัวเองครับผมอ๋อเอ้าน้องแม่มด สาว เต็มที่ครับผม รักษาตัวเองครับรักษาตัวเอง รักษาตัวเองครับรักษาตัวเองน้องนักโทษ น้องหมอถูกลุกตีครับผม มีใครช่วยน้องไหมน้องไม่มี perk นะครับ พี่คิวขอไปดูแลน้องนักโทษก่อน โอเคครับน้องอยู่นั่นครับผม ทางโน้นพี่คิวลุ้นว่ามีคนช่วยนะครับ น้องไปไหนแล้วอะ ป่าพี่คิวรักษาให้ครับรักษาให้เร็ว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  ทางนี้ครับทางนี้ อ้าวน้อง โอ เอ็ม จี อ๋อน้องนักโทษอยู่ตรงโน้น ไม่มีใครช่วยน้องหมอนะครับผม พี่คิวขอโทษด้วยพี่คิวมองไม่เห็นไม่รู้ว่าใครน้องเขาไม่มี perk นะครับ เราเลยไม่รู้ว่ามีใครอยู่ใกล้หรือเปล่า ถ้าพี่คิวรู้ว่าไม่มีใครพี่คิวจะวิ่งไปนะ คือเราเห็นเหลือเยอะไงครับเหลือตั้งกี่คน เราก็เลยคิดว่ามีคนอยู่ประตูโน้นประตูโน้นด้วยเหมือนกันนะครับ วิ่งเล่นกับยมทูตลุกหน่อยครับผม กระโดด เดี๋ยวเดี๋ยว กลัวมีมาสองตัวครับผม นั่นไง ประตูด้านนี้ยังไม่เปิดนะครับผม สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับผม หรือเราให้เราเปิดแล้วกันครับจริงๆน้องเขาเปิดไวกว่าเรานะแต่ว่าเราก็ โอเคครับไปช่วยน้องครับผม ประตูเปิดแล้วนะครับ ไปแล้วปะ น้องนักบวชหญิงอยู่ไหนเนี่ย น้องนักบวชหญิงอยู่ไหนครับโน่นโน่นโน่นน้องอยู่นั่น รักษาให้น้องครับผมรักษาให้น้อง หลบหลบหลบ ประตูออกเลยครับผมประตูออกแล้วน้องจะวิ่งเข้าไปอีก <laughs> อ้าว บอลโบไปไหนแล้วเนี่ย นั่นไงบอลโบมาแล้วสบายแล้วไปครับน้องออกเลยไม่มีไม่ออกอีก รักษาตัวเองก่อนครับผมน้องนักโทษออกไปแล้วครับตอนนี้ ยากละ ไปเร็วไปเร็วไปเลยนะมามามา วิ่งครับน้อง โดนครับวิ่งครับวิ่ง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 หมุนตัวหมุนตัวโชว์ พี่คิวไปแล้วครับ จริงๆน้องเขาออกประตูได้ตั้งแต่แรกแล้วนะ